เป็นตัวเต็งของการโฆษณาเนี่ยก็คือศรีสุริโยไทย
ศรีสุริโยไทย
ครับ
เป็นเรือจากที่ไหนครับ
เป็นเรือจากอยุธยา
อยุธยาเลย
ครับ
เรือเขากี่ฝีพายอะครับ
เขาเป็นเรือห้าสิบห้าฝีพาย
โอ้สมัยนั้นก็มีเรือห้าสิบห้าฝีพายแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเขามีเรือที่ใหญ่มาก
ครับ โอ้เขาเล่นเรือใหญ่
เรือใหญ่
โอ
เรือห้าสิบห้าฝีพาย
้ ครับผม
ลงไปที่ดังก็จะมีภาคใต้เลยก็จะเป็นหลังสวน
อ๋อก็ไปหลังสวนเลยแล้วหลังสวนส่วนมากจะเป็น
เป็นหลังสวนและหลังสวน เรือสามสิบ
สามสิบฝีพายอ๋อ
อืมสามสิบฝีพาย ทีนี้ที่เขากำหนดให้อ่ะก็คือถ้าเรือห้าสิบห้าฝีพายเนี่ย
ครับ
จะใช้ฝีพายได้ ไม่เกินสี่สิบห้าคนคือเขาจะแข่งประเภทเดียวเลยเออเขาไม่มีการแบ่งแบ่งประเภท
ไม่มีแบ่งรุ่นเลย
ไม่มีแบ่งรุ่น
รวมเลยแต่ว่าถอดฝีพายเอา
รวมแต่ว่า เรือห้าสิบห้าฝีพายเนี่ย
ครับ
จะเหลือแค่สี่สิบห้าอ่าเรือสามสิบ สามสิบสองเนี่ยจะเหลือประมาณยี่สิบแปดแล้วจะแข่งรวมไปเลยอันนี้คือกติกาอ่าแล้วแต่ใครเต็มใจก็เข้าไป
ครับ อ๋อ ครับ
แต่เรือที่รู้จักกันมากที่สุดสมัยนั้นก็คือศรีสุริโยไทย
โอ้เป็นเรือดังใน
เป็นเรือดังในในภาคกลาง ไอ้อย่างเราเนี่ยโนเนม
ทำไมเราถึงได้ไปแข่งอะครับ
ของเรา ตอนนั้นน่ะ สมัยนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะ ติดต่อผ่านกับเทศบาลเขาจะส่งข้อมูลมา
อ๋อครับ
มากับเทศบาล
อ๋อใช่เมื่อก่อนต้องศูนย์ข้าราชการอย่างนั้น
ครับแต่แล้วเนี่ยของเราเนี่ยของเราไม่มีเราก็ได้อาศัยเทศบาลหัวหิน
อื
ขอให้เขาเป็นผู้เชื่อมให้
ม อ่าครับ
คนที่เป็นหัวหน้านำสมัยนั้นคือคุณสุนทรสมบัติมณผล
หรือชื่อเล่นว่า
เฮียตือ
อ๋อชื่อนี้เออ
เฮียตือคนนี้เนี่ยที่พาพวกเราไปทั่วนานาทิศ
อืม
เฮียตือเป็นคนชอบมาก สมัยนั้นผู้นำของเราคือเฮียตือผมก็ไปกับเขาติดต่ออะไรต่ออะไรจนกระทั่งเราได้เข้าไป
ร่วมแข่ง
ลงชื่อในการร่วมแข่งขันอันนี้คือจุดเริ่มต้นการเริ่มต้นเนี่ยจากพรหมบุรีประมาณบ่ายบ่ายสองโมง
ครับ โอ้บ่ายสองโมงเลยแล้วเมื่อก่อนเราเดินทางไปยังไงอะครับ
ครับ การเดินทางของเราสมัยนั้นเนี่ยเราไม่มีสตอรี่ที่ลากเรือแบบสมัยนี้เราก็ใช้ขึ้นรถสิบล้อ
เอาเอาเรือขึ้นรถสิบล้อ
อืมใช่
อย่าบอกนะเทิร์นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ทำคานทำคานสิบล้อข้างบนน่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ยกเรือขึ้นวาง
โอ้โห
อันนี้คือความพยายามที่เรา
ครับ ยอดเลย
เราอยากไป
อ่ะแล้วบรรดาฝีพายอะครับ
นายพิพายก็
นั่งในรถนั่นแหละ
นอนใต้ท้องรถดิ
อ๋อนอนใต้ท้องเรือที่ขึ้นไปแล้วบนรถใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นี่แหละคือคือใจของฝีพายนะไม่มีรถบัสไม่มีอะไรที่ให้นั่งนะด้วยความอยากไปอยากเล่น
อ่ะ ลุงรู้ไหมครับว่าวันที่เราจะไปแข่งมาราธอนเนี่ยเป็นการแข่งยังไงรู้ไหม
รู้เพราะว่ากติกามันมีมาแล้วไง
อ๋อกติกาเขามีบอกมาแล้ว
ทุกอย่างมีกติกามาบอกมาหมด
อ่ะแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจไปอ่ะทั้งๆที่เรารู้ว่ามันไกลขนาดนั้นเลยนะ
ก็ ใจไง
โอ้โห
คือหนึ่งใจสองการที่เราได้ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต จุดที่จูงใจเราที่สุดคือมันเป็นงานสำคัญที่เป็นวันงานเฉลิมพระเกียรติ อันนี้แหละคือจุดใหญ่มากที่เราต้องการ
อืมแล้วคนลุก
ที่เราไม่คิดถึงอะไรเลยความลำบากแค่ไหน ไม่สน เราต้องพยายามไปกันให้ได้ แพ้ชนะยังไม่รู้
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เรือภาคกลางเนี่ยนะเขาเล่นกันดังมาตลอด
อ่า
แต่เราไม่ได้สนใจแล้วขอให้เราได้ไป
อื
แล้วเราก็ยังเชื่อมั่นตัวเองว่าของเราเนี่ยมันมีความเก่งพอ
ม
อันนี้คืออันนี้คือหัวใจของนักกีฬา
มั่นใจของตัวเอง
ที่ลุงคิดว่ามันใช่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหนูรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้นครับ
จุดที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
นะที่เขาไม่รู้จักเราเลยเนี่ย ปล่อยเรือเราอยู่ชุดแรกมันจะมีอยู่สี่ชุด ชุดละเจ็ดลำชุดละเจ็ดลำเราอยู่ชุดที่หนึ่ง
อ่า อ่าครับ
นะเจ็ดลำที่หนึ่งพอเราออกมาปุ๊บเนี่ยในได้ระยะประมาณสักสิบกิโลนะเราเริ่มทิ้งทุกคนหายแล้ว นี่แหละคือจุดที่เขาที่เขาเห็นแล้วก็ตกใจ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าโอ้ฝีพายอะไรระดับนี้
อืม ครับ
เนี่ยมันทำให้เหมือนถูกแกล้งเพราะเรือตรวจการอ่ะ
ครับ
มันวิ่งเฉียดเราจะทำให้เรือเราจม
เหตุผลเพราะว่าน้ำคลื่นมันซัดอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราตัวการเป็นเรือยนต์มันวิ่งอ่ะมันต้องมีคลื่น
ก็ ก็เรือเรือตรวจการไงเพราะธรรมดาเนี่ยเรือตรวจการก็ต้องวิ่งนำหน้าใช่ไหมแต่นี้เนี่ยมันไปลอยหกลำข้างหลังจนเราหายไปเลย
ครับ ครับ
แล้วผลสุดท้ายเรือตรวจการเนี่ย
ครับ
มันวิ่งไม่เบาอ่ะอ่าไม่เรือเรือยาวแล้วไม่วิ่งไม่เบาได้ยังไง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเห็นท่าไม่ดี เราก็เลยให้ในท้ายเนี่ยเลาะฝั่งพอเลาะฝั่งปั๊บมันก็วิ่งไม่เบาทำให้น้ำเข้าเรือจม บังเอิญเราอยู่ใกล้ฝั่งไง
อืม อ่าณช่วงนั้นเราอยู่ใกล้ฝั่งแล้ว
เราอยู่ใกล้ฝั่งนะ
เราเริ่มเอะใจแหละก็เลย
ใช่ใช่ก็ก็เรียกฝั่งไปก่อน
ครับ
ผลสุดท้ายกลายเป็นว่า พอวิ่งผ่านเราไม่มาปุ๊บเล่นเรือจมเรือจมการที่เรือจมเนี่ยเห็นเลยว่าทีมงานของเราเนี่ยใจสู้แค่ไหน
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับณตอนนั้นตอนที่เราเรือจมครับ
อ่าพอเรือจมปุ๊บใช่ไหมฮะทุกคนอย่างถึงไงเดินถึงส่วนหนึ่ง ลงเรือแล้ววินน้ำออก
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยประคองเรือเดินไปเรื่อยๆไม่ให้เรือหยุด
มันหักคอข้างกวางอ่ะ
พอขึ้นมันใหญ่ปั๊บมันมันเข้าเรือเข้าเข้า มันจะจมละ
คอ
อ่าครับ
มันจะจมเลยล่ะแต่ว่าเราพอจะจมปั๊บเราก็กระเดียดให้มันมันถึงฝั่งพอยืน
ไอ้ที่โด ไอ้โดด
พอยืนพอยืนได้ปั๊บไม่ใช่วิทย์กับวิทย์นะ วิ่งลากเลยนะ
หลุนไปนะหลุนไปนะหลุนไปไอ้ไอ้ที่วิทย์ก็วิทย์กันไปไอ้ที่ผาก็ผาไอ้ที่หลุนก็หลุนกันไป
ที่พระใช่
เพราะว่าเราทำเพื่อแข่งกับเวลา
แข่งเวลาดิ
นี่นี่คือสิ่งที่ประทับใจมากที่สุด
โอ้ย
เออ เนี่ย
ก็คือไม่ยอมปล่อยเลยหยุดแหละก็
ยังไงเราก็ต้องพยายามทำเวลาเพราะว่าเขาเขาใช้ในการแต่ละจุดเนี่ย
อ่าครับ ครับ
เขาจะใช้เอาเวลา ของแต่ละคน
ใช่ ครับผม
นะเพื่อรวมรวมทั้ง สี่จุดแล้วเอามารวมแล้วเนี่ยใครทำเวลาได้ดีที่สุด
ครับผม
ก็จะโอเค เราเห็นใจกับชาวบ้าน ชาวบ้านที่อยู่ข้างทางอ่ะ
ชาวบ้านหมายถึงชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่งริมริมคลอง
ที่อยู่ริมตลิ่งอ่ะครับ
อ่า
นะ
เขาเขาทำไมครับ
เขาวิ่งเอากระป๋องอะไรนะโยนให้เราเพื่อเราวิดน้ำ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
อืมอืมไอ้ไอ้นี่คือไอ้นี่คือคนไทย
คนไทยนี่นะสุดยอดจริง
เนี่ยภาพเหตุการณ์เนี้ย ที่ลุงไม่เคยลืม
ๆโอ้ประทับใจจริงๆแหละลุง
ตรงนี้มันมันเป็นตัวประทับใจมากกับเหตุการณ์ผลสุดท้าย พอเราวิดน้ำได้เสร็จ เราก็ขึ้นเรือแล้วพายต่อ พายต่อแล้วเนี่ย เรายังไปแซงไอ้ชุดที่ไอ้ชุดที่หนึ่งที่มันแซงเราไปอ่ะ
อ๋อพอเรือเราจมปุ๊บอะเรือตามมาข้างหลังเขาก็แซงเราไป
แซงไปอ่าผลสุดท้ายพอเราขึ้นได้เนี่ยปั๊บเราก็พยายามดีดเพราะว่ามันเป็นการใช้เวลาพูดไงมันถูกกดดันมากกว่าไอ้การแข่งธรรมดานี่ใช่ไหมครับถ้าแข่งธรรมดาเนี่ยเอาเราอยู่หน้าก็จบแล้ว
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่นี่เราอยู่หน้าก็จริงแต่อีก
แต่เราไม่รู้ว่าเวลาเราอะจะขนาดไหน
อีกสามชุดข้างหลังเนี่ยเขาจะทำเวลาได้ดีแค่ไหน
จริงครับ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม ทำเวลาให้ดีที่สุด
ครับ
เนี่ยก็ถึงได้ต้อง ทั้งทั้งทั้งตักน้ำทั้งเข็นเรือ
โอ้โห
อ่ะ แล้วเสร็จแล้วพอขึ้นมาเนี่ยพยายามปรับกลยุทธ์การพายของเรา
ครับ
ตามชดใช้เวลาจนกระทั่งเราไปแซงไอ้ไอ้ชุดของเรา
อ่ะ
หายไปอีก นี่คือสิ่งที่เขาตกใจว่าเขาไม่เคยเห็นกัน
อ๋อมันยังหมองมันยังเข่ากงปิ๊บไปเลย
โอ้โห
จนไม่เห็นเรือมันแล้วผมขึ้นได้ จุดแรกอะเหนื่อยกับเพื่อน
ใช่ต้องควบป่ะเพราะเราเรือจมมาเราเราเสียเวลาไปแล้วอะ
ควบ พอไปควบฉัน ไอ้พวกนั้นว่าไอ้ช้างแก้วมาแก้วว่า ไปเลยลูกพี่ยอม
และอีกสองอีกสองชุดสามชุดเนี่ยไม่รู้ใครเขาพายเวลาดีกว่าเรา
ใช่
นี่คือ คือแรงกดดันมาก
อยากจะถามว่าสไตล์การพายอะณวันนั้นอะก็ยังใช้สไตล์เดิมของเรา
อ่ะ ใช่เราจะเราใช้สไตล์เดิมแต่ว่าเรา
ครับ
คือเรามีจังหวะของเรา
ครับ
ที่เราจะเร่งช้าหรือเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ
เมื่อลงผายเนี่ยไม่ใช่ผายอย่างนี้
อ่า
อย่างนี้
ดูอย่างนี้กันเลย
อย่างนี้เลยละไม่ใช่อย่างนี้
อ้าว
ไม่ใช่
ผมลืมถามเลยที่พายคือไม่ได้พายยืดข้อเหรอ
ไม่ใช่ ขายแข่งกันละ ผายแข็งแล้วดีเลยนะ
เราดูที่อะไรอะครับลุงฮอตเพราะว่าเท่าที่ผมมองเราน่าจะนำทุกลำมาเป็นลำเดียวเลย
ก็นี่ไงที่ที่ถามว่านำเนี่ย
อืม
เรานำแค่กลุ่มของเราไง
ครับอ๋อ เราก็คือทำให้ดีที่สุดไปเลย
นึกออกไหม อ่านำแค่กลุ่มของเรา
อยู่กันในเรือจำได้ไหมครับถ้าเหนื่อยทำกันยังไง
แล้วเหนื่อยไม่เคยมีใครหยุด
โอ้โห
ก็เนี่ยเนี่ยนี่คือนี่คือใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะว่ายิ่งพอเจอจุดแรกปุ๊บใช่ไหม
ครับ
พอจุดที่สองที่สามที่สี่เนี่ยไม่มีใครคิดถึงความเหนื่อย
แล้ว
ถ้าเวลาถึงที่จุดจุดที่กำหนดที่เราไปพักจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะ
ครับ ครับ
ลำอื่นก็นอนกัน
อ่า
เราไม่เคยนอนก็ร้องรำทำเพลงแล้วได้เวลาก็จะเอาเรือออกสตาร์ทใหม่
โอ้โหทั้งทั้งที่ระยะทางนะที่ผมลองลากเส้นมาดูนะต่ำสุดน่าจะที่ยี่สิบเก้ากิโลเมตรด้วยซ้ำนะต่อจุดสุด
อืม มีหนึ่งสองสามจุดที่หนึ่งจากพรหมบุรี
ครับ
มาถึงวัดป่าโมกที่อ่างทองนะ
ครับผม
แล้วก็จุดที่สอง มาถึงอยุธยา
ครับ
จุดที่สาม
ไปปทุม
มาถึงปทุมเนี่ย จุดเนี้ยสามจุดเนี้ยไล่เรียกกัน
ครับ
ประมาณยี่สิบเก้าสามสิบกว่ากิโลประมาณนั้น
อ่า
แต่จากปทุมมาถึงท่าราชวรสดิตเนี่ย
พระราชวรดิตนี่
สี่สิบสองกิโลที่ลุงมันอยู่ในสมองแล้วก็สายเลือด
โอ้ บรรยากาศระหว่างทางณตอนนั้นน่ะเป็นยังไง
บรรยากาศระหว่างทางมันมืดกลางคืนอ่ะจากพรหมบุรีมาถึงอ่างมาถึงอ่างทอง
ก็เกือบเย็น เอออ่างทอง
เย็น
เย็นโอ้เย็นเลย
นะ เย็นพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะให้พักพร้อมกัน เรือมาครบ
อ่าครับ
นะแล้วถึงจะปล่อย
อืม
ทีนี้จาก อ่างทองเนี่ยวัดอ่างทองมาถึงอยุธยาเนี่ยมาถึงอยุธยาประมาณเที่ยงคืน
พายกลางคืน
อ่า
แล้วมานี่ห่อในตลอดของ
ห้าโมงกว่าต้องดูเวลา
เหรอ
เรื่องจริงเลยขายไม่ได้ท้อฟังเองเพราะว่าเราออกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาตรงเดียวจังหวะสองแล้วเหลือนึงต้องวิ่งนะไม่จะไม่วิ่ง
พวกเรา
นี่เป็นป่าทรายกับป่ามันมันก็มีบ้านกระหล่อมแหลมหลังนานๆเจอหลังสองหลัง
โอ้ห่างๆกัน
ห่างๆพอกลางคืนเขาก็ดีนะเขาซุ่มไฟ
อ่าครับ
เอิ้นถามที่ใดทราบมาจากไหนมาจากไหนใช่
น่ารักเนอะชาวบ้านแถวนั้นนะ โคตรน่ารักเลยอะ
เขาก็ถามว่ามาจากไหนมาจากไหน
เราก็เอินต่อไป
ปานมามาจากประจวบมั่งปานมั่งอะไรก็แล้วแต่ใครจะตอบ
อ๋อ อ๋อครับ
ปานมั่งประจวบมั่ง
ได้เปรียบอย่างที่เรานำหน้าเนี่ยอ่ะแล้วมันจะมีเรือ
อืม
ไอ้ไอ้เรือลำนั้นแหละ
ไอเรือตัวการอ่ะ
ลำที่วิ่งกับเราจมอ่ะมันไม่กล้าแหละ
ครับ อืม
มันก็วิ่งนำหน้าเราตลอดเราก็ตาม
อ๋อ
บางช่วงอ่ะเขาจะมีเรือนำทาง
แล้วตอนกลางคืนนะครับเราก็ใช้ไฟเราก็ดูอาศัยจากไฟนำทางจากเรือตัวการแล้วเรือเราต้องมีไฟไหม
ใช่ใช่ เรือเราก็เขาจะให้ติดไฟดวง
ติดไฟดวงหนึ่งแล้วไฟมาจากไหนอะครับลุงน็อต
ก็เราก็ใช้หม้อแบตเตอรี่เล็กๆแล้วก็ใช้หลอดไฟ
อ๋อหม้อหม้อแบตเตอรี่จำแล้วเอาไฟแขวน
ใช่
โอ้โหย
ทุกคนต้องมี ทุกคนต้องมี
ว่าเรือตัวมีไฟ
ไม่มีไฟเขาจะนำทางเรา
อ่าครับ
ไปตรงนี้เลี้ยวตรงนี้อะไรเพราะว่าแต่ละลำเนี่ยมันไม่เคยวิ่งน้ำน้ำน้ำเจ้าพระยากันหรอกเรือพายอ่ะแต่รู้ว่าแข่งตรงไหนตรงไหนมันรู้เป็นวัดวัดแต่วิ่งล่องน้ำตั้งกาสิงห์บุรีมายันท่าราบดินเราไม่รู้หรอกแล้วยิ่งพวกเราจะรู้เรื่องไหมอ่ะ
อ่าครับ อ่าใช่
ก็เราพูดอย่างเดียวว่าเฮ้ยพายเรือตัวให้ทันอย่างเดียวนู่นละจี้เรือตัวอย่างเดียวละจนเรือตัวมันสงสัย
อ่า
ว่าเรืออะไรมันก็ไม่คิดว่าเป็นเรือแข่งมันคิดว่าเป็นเรือบือมากกว่าไอเรือห่างเรือเล็กๆเรือเครื่องอ่ะมันก็เลยลอยลำ
อ่า อ๋อ อ่าครับ อ่า
ลอยลำที่ว่าเรืออะไร
เพื่อจะดู
เพื่อจะดูว่าเรืออะไรมันไปถึงไหนไอ้ลำนี้ก็ถึงไปถึงไหนไอ้ลำนี้ก็ถึงคือมันเข้าโค้งไง
ครับ
พอเข้าโค้งอ่ะเขาเขาเขาจะวิ่งเรือเขาจะไม่ห่างไฟพวกเราหรอก
อืมอืม
เขาจะวิ่งคอยดูพวกเราเขาว่าพอเรากระชั้นเขาก็ไปหน้าเพราะเขากลัวคลื่นไงเราก็ผายแข่งกับคลื่นของเรือตำรวจน้ำนั่นแหละผายแข่ง
อ่าครับ อ่า
พอเขาเลี้ยวเราก็เลี้ยว
อ่าเลี้ยวด้วยแหละ
พอเขาเลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวซ้ายเขาก็ส่งซ้ายก็เลยลอยหลำ <laughs> ลอยหลำเขาก็ปอดไล่ท้าย
อ่า
เขาอ้าวชลเทพแล้วเนี่ย
เออเรือ
เขาว่านั่นนั่นคุณวิ่งเป็นเป็นไอ้เลยเป็นสายตัวไปเลยไป
โอ้โห
<laughs> ก็แย่พวกเราไงแต่พวกเราก็พายเรือนะ
อ่า อ่า
ไม่ไม่หยุด
อ่า
คุยก็คุยกันไปเออก็เออไป
อ่า
เราก็พายเรื่อยนะหยุดไม่ได้หยุดเดี๋ยวแพ้เวลา ก็พายกันไปไปถึงที่พัก ตำรวจน้ำจอดปั๊บเขาต้องตรวจขนเนี่ย
อ่าครับ
พอตำรวจน้ำกลับหลำปั๊บจอดท่าปุ๊บเราถึงปั๊บตรวจขนก่อนเลยตรวจน้ำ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 อ้าวครบเดี๋ยวนี้ผ่าน
มันมันยิ่งใหญ่อย่างนะฟังลุงฮอตนี่แบบ เรานึกภาพตามกลับไปนะแบบ
อืม
โคตรยิ่งใหญ่มาก
ก็เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ครั้งเดียวแล้วยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่มีใครทำเลยคือตอนที่เขาประชาสัมพันธ์มาทีแรกเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยที่ยังไงเราก็ต้องอยากไปเนี่ย ก็คือ การได้เทิดพระเกียรติ
ครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
นะของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
แล้วเป็นงานเดียวที่ที่เริ่มต้นมาโดยยังไม่มีใครจัดเลย
อ๋อก็เป็นสนามแรกที่เกิดขึ้นเลยการพายเรือจากสิงห์บุรีมาเนี่ย
ใช่ ใช่การจัดมาราธอนเนี่ยการคิดเรื่องเนี้ยคุณอัดพึ่งประยูรที่จำแม่นเลยทีนี้พอมามาจุดที่สองปุ๊บเนี่ย นะ สองที่สามที่สี่เนี่ย ลุงก็นำมันตลอด
ครับ
คือไม่มีใครตามเราแล้วมันมีจุดแรกแค่นั้นแหละ ที่มีปัญหาแต่เราก็
ครับ
ทีหลังเราก็พอเรือเสร็จเราก็นำมา
ครับ
เราก็นำกลุ่มของเราแต่เราก็ไม่รู้ไงทางนู้นคือใคร
อ่าว่ากลุ่มไหนทำเวลาได้แค่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
เออเราก็ต้องใช้วิธีใหม่
ครับ
มานั่งคุยกันเฮ้ย ตอนนี้ต้องสู้ละสู้มากกว่าเดิมไม่ใช่ต้องสู้มันสู้อยู่แล้วจะสู้มากกว่าเดิมเราก็ใช้วิธีเนี้ยหนักเบาหนักเบาอะไรเงี้ยเพื่อผ่อนคลายแต่หยุดไม่ได้
เข้าใจนะว่าหกสิบเจ็ดสิบกิโลเมตรแล้วร่างกายมันต้องล้าเข้าใจนะความรู้สึก
อืม ใช่ นี่ความแข็งแรงของคนบ้านเราเนี่ย
ครับ
เราหากินอยู่กับทะเลจริงๆจุดที่สองมันคือปัญหา พอเราเข้าเส้นชัยปุ๊บ ใช่ไหมแป๊บเดียว ลูกที่สอง แล้วอยู่ชุดที่สองนะเข้าตามเรามาไอ้พวกนี้
ทำให้เราแอบคิดได้ว่า
เฮ้ย
มันจะพายได้ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เรา ไว้ขนาดนั้นเหรอแล้วมันมีเสียงเรือยนต์เนี่ยบือบือบือตามหลังว่าไอ้พวกเจ็ดคนหัวปั๊บวิ่งเข้าโบสถ์เลยวัดพระเจิงจุดธูปคนแดงเลย
ใช่ไหมครับ อ๋อ อืมอืม
จุดธูปอาจารย์ถ้า เรามาด้วยใจบริสุทธิ์ถ้าโกงเราขอให้มีอันเป็นไป
โอ้แล้วว่ามันเชิงของพระโตก็ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ เจ็ดคนเป็นอัมพฤกษ์
ไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์ด้วยกล้ามเนื้อด้วยใช้แรงเยอะอะไรก็ไม่รู้แต่เราก็เห็นแล้วว่าเจ็ดคนนั้นเป็นอัมพฤกษ์
อะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้ล่ะ เราไม่รู้ล่ะ แล้วเราว่าเออ